โอเค คลิปนี้เรามาดูเรือ รอบลำกันบ้างนะครับ พอดีว่าขึ้นคานตั้งแต่เมื่อคืน นี่คือใบจักรเรือ นี่ ทองเหลืองครับ นี่ มาดูที่คอรู้สึกว่าจะมีเชือกเข้าคออยู่ นี่ ตอนนี้น้ำกำลังลงอยู่ เรือขึ้นคานเดี๋ยวให้ชม รอบๆลำกันไปเลย นี่หางเสือเหล็ก หนาอย่างดีเคลือบ ไฟเบอร์เรียบร้อย โอเคเช้าเช้าบรรยากาศดีมาก มีเชือก นี่เชือกเล็กเข้าคออยู่เวลาดำมาจักก็ประมาณนี้ แต่นี่ก็ถือว่ายังไม่สั่นอะไรเท่าไหร่ จากใบทองเหลืองดูสภาพกลายเป็นทองแดงแล้ว นี่ ตอนนี้เรืออยู่บนสาลี่ เรามาดูรอบลำกันบ้าง นี่นะครับ ประมาณนี้ จำเป็นต้องขึ้นเพราะว่ารูรั่วครับ เรือหูมันถอยมาชน ตอนกู้อวน ไม่ดูเหี้ยอะไรกันเลยทำงาน ชิบหายแบบนี้จมชิบหายเลยดู นี่สาเหตุที่ต้องเอาเรือขึ้นคานนะ ไม่นั้นจม น้ำเข้าหัวเรือยังกระท่อพญานาคเนี่ย เหี้ย ต้องรื้อ ของหัวเรืออะไรน้ำแข็งอะไรคุยทำไงก็ได้ให้เรือหัวเรือมันลอย เอาถังน้ำมาถ่วงท้ายไดโอ4ตัวปั๊มเครื่องตัวหนึ่ง นี่บริเวณรอบคานนะครับ ใน เดี๋ยวก็ต้องย้ายอีกเข้าในนะครับประมาณนั้นย้ายมาอยู่ตรงนี้ รอเจ้าหน้าที่พนักงาน กดงานคานมาก่อน นี่ประมาณนี้นี่ถ้าจะขึ้นไปก็ใช้บันได นี่นะครับ เรือเกือบจมครับ ดีที่ว่าไม่มีลมไม่มีคลื่น อันตรายมากเลย ดีที่ว่าช่วยเหลือกันไม่ว่าลูกน้อง ไม่นั้นเอาไม่อยู่ ดีที่ว่าเอาผ้ายางผ้าเต็นอะไรปิดไว้แล้วก็ทำให้หัวเรือมันลอย ให้แผล ที่ทะลุนี่ลอยจากระดับน้ำ ไม่นั้นน้ำระบายไม่ทันนะไดโอ4ตัวปั๊มน้ำตัวหนึ่ง นี่ ไปจากเรือ ใบจักรพึ่งรอตีมาใหม่ครับทรงสวยวิ่ง รอบ1,870นี่มีแร่ด้วยหลายคนอาจสงสัยคืออะไร นี่ แร่ เหมือนเวลาฟ้าผ่าลงที่เรือแร่นี่มันก็ช่วยดูด กระแสไฟลงทะเลได้ นี่รูรั่ว ว่าแล้วน้ำมาจากไหน นี่ฝาบัวน้ำเอาไป เอาน้ำเค็มไปเลี้ยงเครื่องครับก็มี5ตัวฝั่งนี้3ซ้ายมือ2ตั้งเครื่องใหญ่เครื่องเล็กเครื่องกว้างต้องมีน้ำเลี้ยงไม่นั้นมันร้อน โอเคนะครับ นี่เราจะให้ดู นี่ขนาดเรือประมาณลากไป5 เดือน เพียงกินไปจากทะลุหมดแล้ว กิน ขนาดเหล็กสเตนเลสยังเอาไม่อยู่นะครับน้ำเค็ม โอเค บรรยากาศ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ